สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวมิถุนเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ Hermit นะคะ และเป็นไพ่ห้าดาบค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ มีธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมมิถุนตุลกุม คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนบางคน อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เป็น เป็นรักทางไกล เป็นรักออนไลน์ หรือบางคนอยู่ไกลกันเอ้ย อยู่ใกล้กันก็เหมือนอยู่ไกลกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีความเหงา นะคะ มีแฟนก็เหมือนไม่มีนะคะ แล้วก็คุยกันผ่านโลกออนไลน์ผ่านสื่อโซเชียลนะคะ ไม่ค่อยจะได้มีเวลาเจอเจอกันสักเท่าไหร่นะคะ ความสัมพันธ์นิ่งๆ เงียบๆ เหงาๆ ซึมๆ นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มีความ อีโก้นะคะ อยากจะเอาชนะนะคะ มีการสอดส่องนะคะ มีการจับผิดซึ่งกันและกันด้วยนะคะ อืม คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะ สามารถสคริปข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นอย่างไร จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดูกันนะคะ ไพ่ Justice ค่ะ The Lover นะคะ ไพ่ The World ค่ะ และเป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล ราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าบรรยากาศความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายน เอ้ย ในเดือนกันยายนนี้ ชาวมิถุนจะเหมือนกับมีใครคนใดคนหนึ่งที่พยายามเรียกร้องความยุติธรรมในความสัมพันธ์ มีการแบบ เป็น เป็นเชิงแบบขู่อ่ะ เออ ไพ่ ไพ่ที่ขึ้นมาเหมือนกับเป็นเชิงขู่อ่ะ เป็นเชิงแบบใช้ ใช้ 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 ความรู้สึก ใช้อำนาจ ใช้ผลประโยชน์นะคะ ในการกดดันกันและกัน ว่าถ้าเธอเป็นแบบนี้ฉันจะไม่ช่วยตรงนี้นะ ถ้าเธอเป็นอย่างนี้ฉันจะไม่ช่วยแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ เพราะว่าตามหน้าไพ่อะค่ะ ไม่รู้สึกว่ามันมีการจับผิดซึ่งกันและกัน มันมีการเรียกร้องความยุติธรรม ต้องเป็นแบบนี้ ต้องเป็นแบบนี้ ต้องเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็มันมีความกดดัน มีการแอบสืบแอบส่อง นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะอยู่ในบรรยากาศของความรักที่เป็นตัวเลือกทางเลือกเพิ่มเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่ง เอ่อ ชาวมิถุนเองเนี่ยพยายามที่จะใช้เหตุผลควบคุมอารมณ์ของตัวเอง แต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่รู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างจะเอาอารมณ์มาเป็นหลักเกณฑ์ประกอบเหตุผลของคุณด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวคุณเนี่ยมี power หรือว่า อืม ใช้กดดันคู่ของคุณนะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ อึดอัดไหม ก็มีความอึดอัดค่ะ เอ่อ แต่ว่าบางคนนะคะก็ อืม เหมือนกับอยู่นิ่งๆเฉยๆ พยายามนิ่งให้มากๆ เพื่อที่จะจับผิดคนรักแบบนี้ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือก หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นเราสองสามคนอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งเราไม่ไว้ใจนะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คุณทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวมิถุนก่อนนะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่กรณีของคุณมาดูกันนะคะ Chariot ค่ะ ไพ่อัศวินนักรบนะคะ ความรักที่ต้องรบกันน่ะ มันไม่น่าจะไปได้ยาวเนาะ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ คุณอาจจะคุยกับสายเปย์ คนที่ค่อนข้างที่จะคารมดีนะคะ เจ้าชู้มีคนห้อมล้อมตลอดเวลานะ ไพ่หกดาบนะคะ และเป็นไพ่สามเหรียญค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้น เอ่อ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ คิดว่า เขา เขามีคนอื่นคุย เขามีคนคุย เขามีคนใกล้ตัว นะคะ แล้วก็เขาพร้อมที่จะเดินจากคุณไปตลอดเวลา เออ นะ แต่เหมือนกับตัวคุณน่ะ เอ่อ พยายามนะ ที่จะควบคุม control เขา พยายามให้เขาอยู่ภายใต้การควบคุม control ของคุณนะ พยายามใช้เรื่องราวของผลประโยชน์ การช่วยเหลือ หน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ เอ่อ คุณช่วยเหลือเขาอยู่อะ เอามาเป็นเหตุผลหลักเหตุผลตั้งเพื่อที่จะดึงเขาไว้กับคุณ เออ ประมาณนี้นะคะ ปัญหาต่างๆในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลาที่คบกันคุยกันนะคะ ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ แล้วคุณแตะไม่ได้ด้วยนะ คุณแตะไม่ได้ด้วย พอคุณแตะเขาก็จะเฉยๆไปเรื่องอื่น คุณก็คิดว่า ยังไงก็เปลี่ยนคนคนนี้ไม่ได้ นะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ไม่ว่าคุณจะ ถามใคร ก็ได้คำตอบนี้แหละว่าเขาก็เป็นคนแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ อืม แล้วเขาก็คงจะไม่ได้เลิกเป็นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคิดถึงนะคะ นึกถึงหน้าเขานะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนมาดูกันนะคะ Emperor ค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ เด็กถือไม้เท้านะคะ ไพ่ Hierophant ค่ะ และเป็นไพ่สองถ้วยนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน คนที่คุณคิดถึงเอาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ อืม เขาก็ชอบคุณนะ แต่เขาชอบคุณเพราะคุณใจดีไง เขาชอบคุณเพราะคุณชอบเขา เขา มองอนาคตนะ กับถามว่าเขามองอนาคตกับคุณไหม ไม่รู้สึกว่า เขามองค่ะ แต่เขาไม่สามารถที่จะเอื้อมถึงได้ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่แค่ เป็น เป็นไพ่เด็กอะ เด็กถือไม้เท้าอะไรอย่างเงี้ย ก็มอง ก็ดู แต่ไม่มีกำลังที่จะทำ ไม่มีกำลังที่จะพิสูจน์ หรือว่าแสดงออกอย่างชัดเจน เขานิ่งนะคะ แล้วเขาก็คิดว่าคุณก็นิ่ง แล้วเขารู้ว่าคุณก็จับตาดูเขาอยู่เหมือนกัน แต่ตัวเขาก็พยายามที่จะ เอ่อ นิ่งใส่คุณเหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนกับถ้าคุณให้อะไรเข้ามาเขาก็จะให้ตอบแทนคุณกลับไปแบบนั้น แต่ถามว่าเขาก็ยังยึดถือความเป็นตัวตน ความเป็นตรรกะตัวตนของเขา เขาไม่เปลี่ยน เพราะว่าเขาก็เป็นแบบนี้นะคะ และเขาก็คิดว่าตัวคุณก็ไม่เปลี่ยนเช่นเดียวกัน ไม่เปลี่ยนให้เขาเช่นเดียวกัน เออ ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม เอาคำใบแรกเดินไพ่เก้าดาบนะคะ ไพ่สิบไม้เท้า ถ้าหากว่าคุณยังคบกับคนคนนี้แน่นอนค่ะ คนที่เปลี่ยน คนที่หนัก คนที่เหนื่อยคือตัวคุณ เด็กถือดาบนะคะ คุณน่าจะเจอสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่นอนหลับได้ยาก The Magician นะ คุณอาจจะคุยกับคนที่ tricky นะคะ อ่า บอกไม่หมดนะคะ ฉลาดแกมโกง อ่า นะ เจ้าเล่ห์ เจ้าชู้นะคะ ประมาณนั้น เอาค่ะ อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่บอกว่ากับความสัมพันธ์ในครั้งนี้กับคนคนนี้ คุณต้องเป็นฝ่ายผลักดันตลอด คุณต้องเป็นฝ่าย take action นะคะ คุณต้องเป็นฝ่ายตาม คุณต้องเป็นฝ่ายคิดเยอะคิดมากนะคะ เอ่อ ตัวเขาก็ใช้ชีวิตของเขาแบบนั้น ถ้ายิ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักทางไกลนะคะ คุณก็ยิ่งต้องคิดเยอะคิดมาก วิตกกังวล แล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณจะใช้อารมณ์นะคะ ในการตัดสินใจหรือในการพูดคุยในการสื่อสาร แล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายๆนะคะ อันนี้ก็คือ เอ่อ outcome เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ อัศวินถือถ้วย ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่เดทค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ไพ่ทาโร่แนะนำว่า ถ้าหากคุณเอ๊ะ หรือคุณมีเซนส์บางอย่างที่บอกคุณจงเชื่อเซนส์ของตัวเองนะคะ บางชาวมิถุนบางคนมีเซนส์ที่จะจับผิดคนรักว่าเขานอกใจเขามีคนอื่น เขาไม่ซื่อสัตย์กับเรา ยิ่งถ้าหากว่าเขาเคยทำกับเราแล้วเราจับได้อะ เออ นั่นแหละ แล้วถ้าคุณมีเซนส์อีกว่า เอ้ย จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก แน่นอนค่ะ มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นไปตามนั้น อืม นะคะ ลองดูอย่าปิดเซนส์ตัวเองเนาะ แล้วก็ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ครั้งแรก มันเป็นครั้งที่สอง มันมีครั้งที่สาม ครั้งที่สี่แน่นอน ดังนั้นชาวมิถุนกลับมารักตัวเอง แสดงว่าคนคนนี้เขาไม่ได้รักคุณนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ